คำถามคือแบรนด์ของคุณมี DNA แบบไหน ทำไมบางแบรนด์ถึงทำให้คนติดตามไม่เปลี่ยนใจ แม้ราคาจะแพงกว่า แล้วทำไม Harley-Davidson ไม่ได้ขายแค่รถมอเตอร์ไซค์ค่ะ แต่ขายความรู้สึกของการเป็นอิสระ เพราะแบรนด์เหล่านี้ค่ะ ไม่ได้เริ่มจากสินค้า แต่เริ่มจาก DNA ของตัวตนที่ฝังในใจลูกค้า
พี่แอนนัสมนเป็น Brand Strategist ที่มีประสบการณ์สร้างสรรค์และดูแลแบรนด์ชั้นนำมานานกว่า ยี่สิบ ปี รวมทั้งมีคลาสสอนเรื่องแบรนด์ทั้งแบบส่วนตัวและองค์กร
วันนี้เรามาอยู่ในซีรีส์สร้างแบรนด์ให้น่าจำ Archetype คือ DNA ของแบรนด์ Harley-Davidson ทำไมลูกค้าภักดีไม่เปลี่ยนใจ ถ้าเปรียบแบรนด์ค่ะ เหมือนคน บางคนค่ะมีบุคลิกที่เราจำได้ทันที ตลกก็รู้ว่าตลก ฉลาดก็ดูออกว่าเฉียบคม ขบถก็สัมผัสได้ตั้งแต่ก้าวแรก แบรนด์ก็เหมือนกันค่ะ และสิ่งที่ทำให้คนจำแบรนด์ได้ ชัดเจนที่สุดก็คือ Archetype หรือที่เราเรียกกันว่า DNA ของแบรนด์ Archetype คือทางลัดให้คนจำแบรนด์ได้ คาจุงค่ะเป็นนักจิตวิทยา ชื่อดังเลยค่ะ อธิบายว่ามนุษย์ทุกคนต่างมีภาพจำร่วมกันในจิตใต้สำนึก ที่เราเข้าใจโดยไม่ต้องอธิบายเพิ่ม เขาเรียกสิ่งนี้ว่า Archetype นักการตลาดสองคนค่ะ มาร์กาเร็ต มาร์ค และคาร์ล เพอร์สันค่ะนำแนวคิดนี้มาปรับใช้กับแบรนด์และเขียนหนังสือชื่อ The Hero and the Outlaw พวกเขาพบว่าค่ะ แบรนด์ที่มี Archetype ชัดเจนจะถูกจดจำง่ายและสร้างความสัมพันธ์ทางอารมณ์ค่ะ กับลูกค้าได้ดีกว่าแบรนด์ที่ไม่มีทิศทาง พูดง่ายๆก็คือ Archetype เท่ากับทางลัดที่ทำให้ลูกค้าจำแบรนด์ของคุณได้ทันที สิบสอง Archetype ค่ะ เรามาดูในแบบรวดเดียวจบนะคะ Archetype ถูกแบ่งเป็น สิบสอง แบบหลักๆ ที่ครอบคลุมบุคลิกแบรนด์เกือบทั้งหมด ลองดูตามนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง และมีตัวอย่างแบรนด์คร่าวๆให้ฟัง The Innocent ผู้บริสุทธิ์เรียบง่ายจริงใจ DNA คือความสุข ความจริงใจ ความเรียบง่าย ไม่มีพิษภัยค่ะ แบรนด์ตัวอย่างก็อย่างพวก Dove ซึ่งพูดว่า Real Beauty Coca-Cola ค่ะ Open Happiness สอง ค่ะ The Explorer นักสำรวจอิสระค้นหาประสบการณ์ใหม่ๆ DNA คือเสรีภาพ การผจญภัย การค้นหาความหมาย มีแบรนด์ตัวอย่างกับพวก Patagonia ค่ะ The North Face หรือ Jeep ค่ะ สาม ค่ะ The Sage นักปราชญ์ผู้รู้แสวงหาความจริง DNA ก็คือความรู้ความจริงความเข้าใจโลก ดูอย่างแบรนด์พวกอย่าง Google ค่ะ Knowledge for All National Geographic ค่ะ Patagonia ก็จะมีส่วนนี้ด้วยคือด้านความรู้และการรักโลก สี่ ค่ะ The Hero นักสู้ผู้พิชิต DNA คือการเอาชนะอุปสรรค ความแข็งแกร่ง และแรงบันดาลใจค่ะ แบรนด์ตัวอย่างชัดเลยค่ะ Nike Just Do It Adidas ค่ะ Duracell ห้าแล้วค่ะ The Outlaw หรือ Rebel เป็นนักกบฏหรือเป็นพวกผู้ต่อต้าน DNA เขาก็คือทำลายกฎเก่าๆ ท้าทายสิ่งเดิมๆ เป็นตัวของตัวเอง แบรนด์ที่ชัดวันนี้เลยค่ะ Harley-Davidson Diesel เอ็ม ที วี ค่ะ หก แล้วค่ะ The Magician นักมายากลหรือผู้เปลี่ยนแปลง DNA เขาจะเป็นการเปลี่ยนสิ่งธรรมดาให้กลายเป็นพิเศษ สร้างประสบการณ์มหัศจรรย์ แบรนด์ตัวอย่างที่ชัดมากที่สุดคือ Disney ค่ะ หรือ Apple ที่เป็นเรื่องของ Think Different หรือ Dyson เจ็ดแล้วค่ะ The Regular Guy หรือ Girl คนธรรมดาหรือ Everyman ค่ะ DNA เขาคือความเป็นมิตรเข้าถึงง่าย เป็นเพื่อนบ้านที่ไว้ใจได้ แบรนด์ตัวอย่างค่ะ IKEA ค่ะ Home Pro Levi's แปดแล้วค่ะ The Lover นักรักหรือความโรแมนติก ความใกล้ชิด DNA ก็คือเป็นพวกลักษณะของความงาม ความใกล้ชิด ความหรูหรา passion ความรักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แบรนด์ตัวอย่างพวก Chanel Victoria's Secret Häagen-Dazs ค่ะ The Jester ค่ะ ตัวตลก สร้างเสียงหัวเราะ DNA เขาคือความสนุก ความขี้เล่นค่ะ การสร้างรอยยิ้ม อย่างพวกเช่นพวก เอ็ม แอนด์ เอ็ม ค่ะ Skittles Ben and Jerry สิบแล้วค่ะ The Caregiver ผู้ดูแลหรือผู้ให้ DNA เป็นการปกป้องค่ะ ความเอื้ออาทรดูแลผู้อื่น แบรนด์ตัวอย่างชัดๆ Johnson and Johnson แล้วก็ ดับเบิลยู ดับเบิลยู เอฟ ค่ะ The Creator ค่ะ นักสร้างสรรค์ DNA ก็จะเป็นจินตนาการนวัตกรรมการสร้างสิ่งยิ่งใหญ่ Lego เป็นแบรนด์ตัวอย่างที่เห็นชัด Adobe ก็ใช่ Greyhound Original ก็ใช่ค่ะ Archetype สุดท้ายคือ The Ruler ค่ะ ผู้ปกครอง ผู้นำอำนาจ DNA ต้องควบคุมค่ะ ความหรูหรา ความมั่นคง หรืออำนาจต่างๆ แบรนด์ตัวอย่างอะไรคะ Rolex Mercedes-Benz Microsoft เราจะเห็นได้เลยค่ะว่าแต่ละ Archetype จะเท่ากับ DNA ของแบรนด์ บางแบรนด์ขายสินค้าคล้ายกัน แต่ Archetype ต่างกันก็มี ภาพจำก็จะต่างกันออกไปทันทีค่ะ ดูตัวอย่าง Dove ค่ะ Dove ดูเป็น caregiver ซึ่งไม่เหมือน Victoria's Secret ที่เป็น lover แม้ต่างก็ขายสินค้าเพื่อผู้หญิงเหมือนกัน แต่ DNA ก็ไม่เห็นจำเป็นต้องเหมือนกันเลยค่ะ Archetype ที่แต่ละแบรนด์เลือกใช้ค่ะ เพื่อบอกตัวตนค่ะ เวลาคุณเห็นแค่ภาพหรือได้ยินเสียงของแบรนด์ เราก็จะรู้สึกได้ทันทีว่าแบรนด์นั้นนะคะมีบุคลิกแบบไหน และนี่คือพลังของ Archetype ลองดูเคสอย่าง Harley-Davidson ค่ะ ซึ่งเป็น The Rebel หรือขบถ Harley-Davidson ค่ะ ไม่ใช่แค่รถมอเตอร์ไซค์ค่ะ แต่คือสัญลักษณ์ของการต่อต้านและอิสรภาพ สินค้าเขาเป็นมอเตอร์ไซค์ที่เครื่องใหญ่ๆค่ะ เสียงดังดุดันเลยค่ะ สัญลักษณ์เป็นโลโก้ที่เป็น Bar and Shell ค่ะ เสียงเครื่องยนต์ที่ไม่สำคัญ Community ค่ะ Harley-Davidson Owner หรือ เอช โอ จี Hawk อะค่ะที่รวมคนที่มีจิตวิญญาณเป็นแบบเหมือนพวกขบถค่ะ ข้อความ Life to Ride Ride to Life ใช้ชีวิตเพื่อขี่ขี่เพื่อใช้ชีวิต Harley ไม่ได้ขายแค่ยานพาหนะค่ะ แต่ขายการเป็นตัวของตัวเอง และนี่คือพลังของ Archetype The Rebel ที่ทำให้ลูกค้าซื้อซ้ำรักแบรนด์และภักดีจนกลายเป็นวัฒนธรรม แล้วแบรนด์คุณค่ะ คือ Archetype ไหน ลองถามตัวเองค่ะว่าแบรนด์คุณคือ Creator ป่ะ ที่เน้นความสร้างสรรค์ หรือคือ Sage ที่สื่อสารด้วยความรู้และความจริง หรือคือ Rebel ค่ะ ที่ทำให้ลูกค้ารู้สึกว่าพวกเขาแตกต่างและไม่เหมือนใคร คำตอบนี้แหละค่ะคือ DNA ของแบรนด์คุณ และถ้าคุณหามันเจอค่ะ ทุกอย่างในแบรนด์การพูดการออกแบบการตลาดมันจะเชื่อมโยงกันไปหมดเลยค่ะ Archetype ชัดจะเท่ากับหัวใจแบรนด์ที่คนจำ Archetype ไม่ใช่แค่ทฤษฎีค่ะ แต่มันคือหัวใจที่ทำให้คนรู้จักและจำแบรนด์ได้อย่างยั่งยืน อย่างเช่น Dove ไม่ได้ขายสบู่แต่ขายการดูแลและคุณค่าในตัวเอง พาทาโกเนียค่ะไม่ได้ขายเสื้อแต่ขายความรับผิดชอบต่อโลก ฮาร์เลย์เลยค่ะ ไม่ได้ขายรถค่ะ แต่ขายอิสรภาพและความขบถ สิ่งที่เหมือนกันคือ DNA ของแบรนด์ชัดเจน และลูกค้าสัมผัสได้ทันที มาดู สาม Key Takeaway จาก Archetype ค่ะ คือ หนึ่ง ค่ะ Archetype จะเท่ากับทางลัดให้แบรนด์ถูกจำ Archetype ที่ชัดจะเท่ากับเข็มทิศในการสื่อสารทุกอย่างของแบรนด์จะไปในทิศทางเดียวกัน ไม่หลงทางค่ะ สุดท้ายค่ะ Archetype คือหัวใจที่สร้างความภักดี เพราะลูกค้าจะรู้สึกเป็นส่วนหนึ่งและอยู่กับแบรนด์ได้นานขึ้น ถ้าคุณอยากสร้างแบรนด์ค่ะ ที่ไม่ใช่แค่ขายของ แต่เป็นแบรนด์ที่อยู่ในใจคน คุณต้องรู้จัก DNA ของแบรนด์ตัวเอง และสื่อสารมันอย่างสม่ำเสมอ ถ้าคุณอยากรู้วิธีหาตัวตนของแบรนด์ให้ชัดเจนกว่านี้ และอยากมีเครื่องมือพร้อมลงมือทำ มาเริ่มวันนี้ที่ ห้าสองเจ็ด Talk ค่ะ ด้วยเครื่องมือที่เข้าใจง่ายและใช้ได้จริง ด้วย eBook เจ็ด เคล็ดลับการสร้างแบรนด์ หรือคอร์สออนไลน์ Branding หนึ่งศูนย์หนึ่ง Plus ที่ออกแบบมาเพื่อให้คุณเริ่มต้นสร้างแบรนด์ได้ทันที จำไว้เลยค่ะว่าแบรนด์ที่ไม่มี DNA เท่ากับแบรนด์ที่ไม่มีวันถูกจำ คลิกลิงก์ใต้โพสต์หรือทักแชทคำว่าสนใจค่ะ เพื่อรับสิทธิพิเศษทันที
สร้างแบรนด์คือทางรอด นี่คือ eBook เจ็ด เคล็ดลับการสร้างแบรนด์ให้ประสบความสำเร็จ ทำได้ด้วยตัวเอง ไม่แพง ไม่เข้าใจถามได้ ทำตามขั้นตอนในหนังสือ เราจะได้แบรนด์ที่เป็นของตัวเองที่พร้อมจะแข่งขันอย่างยั่งยืน พิเศษ คอร์สการสร้างแบรนด์อย่างจริงจัง Branding หนึ่งศูนย์หนึ่ง Plus สูตรสำเร็จในการสร้างแบรนด์และทำ brand book สนใจ inbox ได้เลยนะคะ
และถ้าชอบเรื่องราวแบรนด์ในแง่มุมต่างๆเหล่านี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง ห้าสองเจ็ด Talk ของเราค่ะ เพื่อรับเนื้อหาดีๆเกี่ยวกับการสร้างแบรนด์ที่หลากหลาย และถ้าคุณมีคำถามเกี่ยวกับการสร้างแบรนด์ค่ะ หรือต้องการให้พี่แอนพูดถึงหัวข้อไหนในคลิปถัดไป ฝากไว้ในคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยค่ะ แล้วก็อย่าลืมแชร์คลิปนี้ให้เพื่อนๆที่กำลังสร้างธุรกิจหรือแบรนด์ของตัวเองด้วยนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ